นะครับ ก็ เข้าเรื่องกันเลย โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ
บ่มา
การลง Windows นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับต้อง
แม่นบ่แม่นสองคนนี้แกล้ง สองคนนี้แกล้ง
ลง driver กันนะครับ ซึ่งการลง driver นะครับ จะต้อง ใช้เป็นแบบ Auto Driver นะครับ ซึ่งง่ายสำหรับเรามากเลยนะครับ การลง Auto Driver เราไม่จำเป็นต้อง เลือก driver ที่เป็นรุ่นเฉพาะของมันนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้มันจะสามารถเลือก driver ของมันเลยให้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็มีวิธีบอกอีกนะครับ แต่ต้องในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จะมาสอนการลงโปรแกรมและเซตค่า Windows ที่ลงใหม่เบื้องต้นเท่านั้น โอเคครับ
เอาออกซะเนาะ
เสร็จแล้วนะครับ ขึ้น
เอาออกให้หมดรถ
แบบนี้แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ โอเคก็ให้กด
คือสิบ่มีหยังแบบ
โอเคไปเลยนะครับหนึ่งครั้ง
เขามีโครงงานเขาอยู่เอาออก
ให้ดีคือจะต้อง restart เครื่องนะครับ ป๊าบโอเค restart รวดเร็วครับผมรวดเร็ว
3,200
โอเคครับผมทีนี้ก็เปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ
นี่ โอเค คุณแซ่บขอโทษครับ
ก็โปรแกรมเบื้องต้นที่ควรจะมีใช้งานทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นพวก ดูหนังฟังเพลง เข้าดู YouTube แล้วก็เข้า Facebook เข้า Google ได้นะครับ โอเคเบราว์เซอร์ที่ติดตั้งส่วนมากที่ใช้จะเป็น Google Chrome Firefox นะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกใช้งาน แล้วก็โปรแกรมดูหนังฟังเพลงเนี่ยจะเป็นพวก AMP แล้วก็พวก GOM นะครับโอเคทีนี้ก็มา setting เบื้องต้นกันเลยนะครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมโปรแกรมพิมพ์งานด้วยนะครับอันนี้สำคัญครับเผื่อเอาไปใช้ในการ พิมพ์งานส่งอาจารย์ส่งครูนะครับ หรือทำงานต่างๆโอเค ก็อันดับแรก โอเคครับก็ตั้งค่าโปรแกรมพิมพ์งานพิมพ์เอกสารนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนไทยเราต้องใช้ภาษาไทยนะครับ โอเควิธีการตั้งค่าครับง่ายๆ เข้าไปที่Microsoft นะครับ แล้วก็ไปตรง Microsoft Office 2010 Tool นะครับ
แคสอนแคกเลย เราจะเอาไปให้ รุ่นหลังดูอยู่
อันนี้ตั้งให้เป็นDisplay เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็พวก Help Function ความช่วยเหลือต่างๆ ให้เป็นภาษาไทยให้หมดเลยนะครับ โอเค คลิกตกลง ทีนี้มันจะบอกให้เราปิดโปรแกรมไปเพื่อตั้งค่านะครับ
โอ้จอ 27 นิ้วถูกมาก
เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นแรกนะครับที่จะต้องเช็คเลยจริงๆก็คือวันที่วันเวลานะครับ ต้องเป็นปัจจุบันนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถเล่นเน็ตเล่นอะไรได้นะครับโอเคตอนนี้อยู่ที่ราวๆปี 2548 โอเค เราต้องตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับ โอเค Pacific Rim นะครับ เราไม่ใช้นะครับ เราอยู่โซน Bangkok Bangkok จาการ์ตาฮานอย อยู่ราวๆโอเคนี่นะครับผม กดโอเคไป โอเคทีนี้โซนเวลาเราก็ตรงแล้ว อ่ะทีนี้เมื่อเรายังไม่รู้เวลานะครับให้ไปตรงที่ Internet Time แล้วก็มาตรง Change Setting เลือกเป็น Update Now อันนี้จะต้องมีเน็ตนะครับถึงจะ
มีคนเอาเงินไปจ่ายยัง
อัปเดตให้เป็นเวลาล่าสุดได้นะครับ
คนเอาเงินไปจ่ายยัง ข้าว
กดอัปเดตไป
นั่นไง
โอเคถ้าไม่ขึ้นแสดงว่า
คิดอยู่
ฐาน BIOS เราน่าจะมีปัญหา
ก็ไปจ่ายยังหรอ
เราต้องตั้งเป็นแบบแมนนวลนะต้องตั้งมือนะครับ โอเคปีนี้ก็ เป็นปี2063นี่ วันที่เท่าไหร่ วันที่4นะครับผมวันพฤหัส ประมาณบ่าย 3 บ่าย 3นะครับ บ่าย 3 17 นาทีนะครับ ปึ๊บ ทีนี้วันที่ของเราก็จะตรงแล้วนะครับดูตรงนี้นะครับ ครับผม
กินน้ำหลาย
ขอตัดก่อนแล้วกันนะครับ